สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับนัทเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับจะพาชมรถกระบะตอนเดียวนะครับสายบรรทุกนะครับ สี่คูณสี่ กันเลยนะครับคันนี้ Ford Ranger นะครับรุ่น Single Cab นะครับ สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล นะครับ สี่คูณสี่ เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับรถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ สำหรับคันนี้นะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับออกห้างมาที่นะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปีเดียวนะครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับรถเจ้าของมือเดียวนะครับ คันนี้นะครับยังอยู่ในรับประกันศูนย์ฟอร์ดนะครับถึงปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ ด้านข้างตกแต่งด้วยสติกเกอร์นะครับลายโคนหล่อๆนะครับ สำหรับราคาค่าตัวคันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยนะครับพร้อมใช้งานผ่านการตรวจสภาพนะครับ สำหรับคันนี้นะครับบอกเลยนะครับประหยัดเงินจากรถใหม่นะครับถึง สองแสนสามหมื่น บาทเลยนะครับ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับฟังไม่ผิดนะครับราคานี้โคตรคุ้มนะครับโคตรถูกนะครับ สำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับลูกค้าประวัติดีนะครับสามารถจัดแบบฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะครับ ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนนะครับอนุมัติง่ายนะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ด้านข้างนะครับตกแต่งด้วยสติกเกอร์หล่อๆนะครับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถกระบะตอนเดียวนะครับ สี่คูณสี่ นะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ สามารถโทรเข้ามาปรึกษารายละเอียดการออกรถนะครับได้ที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ สำหรับภายนอกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันต่อนะครับ เรามาชมนะครับด้านภายในกันต่อนะครับกระจกก็จะได้เป็นกระจกแบบไฟฟ้านะครับ เบาะหนังสีดำนะครับเดิมโรงงานนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับสภาพภายในใหม่มากนะครับเบาะเดิมนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับ พวงมาลัยนะครับ แบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับ ขับเคลื่อนนะครับสี่ล้อนะครับสี่คูณสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันบ้างนะครับคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรนะครับรับประกันไมล์แท้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ และรถยังมีรับประกันศูนย์นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับรีบโทรเข้ามาเลยนะครับมีแค่คันนี้คันเดียวนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ